สวัสดีครับผมสวัสดีคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันใน Battle of talingchan นะครับนะ วันนี้เราก็ไปจัดมาอีก 2 Starter Deck นะครับนั่นคือ 02 แล้วก็ 04 นะ แต่วันนี้เราจะมาเปิด 02 กันก่อนแล้วกันนะครับ 04 เราเก็บไว้เปิดคลิปหน้านะ นี่คือ SD02 นะครับวีรบุรุษปากซอย หรือว่า deck กุยนายฮอนนั่นเองนะครับ นะ ก็น่าจะคุ้นชินกันแล้วนะ เราก็เปิดกันมา 3 บล็อกแล้วนะครับ cardboard rare ออกไป1นะ แต่ผมยังไม่มี paper rare เลยนะ เราจะได้ paper rare กุยนายฮอนหรือเปล่านะครับผมว่าสีมันสวยนะ ผมเห็นนะครับ paper rare กุยนายฮอนมานะ แต่เราก็ไม่ต้องคาดหวังอะไรขนาดนั้นนะครับ เพราะว่ามันก็โอกาสคือ1ใน 12เลยมั้งที่เราจะได้นะครับ นี่นะหลังจากนะครับ วิดีโอที่แล้วนะเราเปิดได้ลิปโป้ cardboard rare ไปก็อิ่มเลยนะ <laughs> โอเคด้านหลังนะมีสติกเกอร์ทอยเล็กซี่นะครับแล้วก็มีอะไรต่างๆบอกนะครับ มีเฮแมทมี main deck 50ใบอะไรนะครับ ก็น่าจะคุ้นชินคุ้นเคยกันแล้วนะ งั้นเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ แบบไม่ต้องลีลาใดๆนะ อันจริงผมแกะไว้นิดนึงแล้วแหละ แปะไว้ที่ฝาโน้ตบุ๊กก่อนครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามือผมมันจะดูด paper rare หรือ cardboard rare มาได้หรือเปล่านะ ก็ไปเดินเลือกนะครับ ไอ้จริงก็ไม่ได้เลือกหรอกหยิบอันไหนได้ก็เอาอันนั้นมาเลยนะครับ ในห้างแถวบ้านนะ จริงๆตอนนี้นะครับก็มีให้เปิด PSD 08นะ เป็น deck ของหนูนะ รัฐทุยจิ๋วกู้โลกอะไรยึดครองโลก นะครับ ก็น่าเล่นนะ แต่ผมไม่ได้พีไปนะครับ ผมพีเป็น Selection 02 นะครับ ของพี่ฮ่องเต้ไปนะ เพราะว่าอยากได้อันนั้นมากกว่านะครับ มาชึบแปะไว้ที่ฝาโน้ตบุ๊กเหมือนเดิมนะครับโน้ตบุ๊ก DY <laughs> ไม่ใช่นะ โอเค แกะเสร็จแล้วก็มาเปิดกันต่อครับตรงนี้นะครับ จุดวัดใจนะครับ เพราะผมเปิดขาดไปหลายกล่องแล้วนะครับ จุดวัดใจเราอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับปึ๊บอ่ะฮะปึ๊บชึบดัดไปดัดมาครับ คืออยากให้มันอยู่ในสภาพที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่สภาพเหมือนกล่องแรกที่เราเปิดเว้ย อ่าฮะ เอ้ยรอบนี้ เหมือนจะ เฮ้ยไม่ขาดนะ รอบนี้มีนิดนึงครับ <laughs> มาเรามาดูในกล่องกันดีกว่านะครับ มีอะไรบ้าง Payment เราไม่สนใจอยู่แล้วครับ เราเปิดมาเยอะแล้ว นี่นะครับนะ ลุงข้างห้องแล้วก็ลิกกี้เพื่อนรัก แล้วก็แกะฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งขวาแล้วมีลุ้น paper rare แล้วก็ cardboard rare นะครับ มาดิกกี้รอตรงนี้เพื่อน love เรามาดูแพ็คนี้กันก่อนครับ ลุง ข้างห้องนะ ปึ๊บ ผ่านมาหลายคลิปแล้วก็ไม่ซื้อกรรไกรนะครับ แกะยากเหลือเกิน นิ้วเป็นแผลด้วยดีเล็บฉีก ข้างถนัดด้วย ก็เลย ยากนิดหน่อยนะครับ ชึบ ชึบชึบ มา เรามาดูกันนะครับว่ามันจะได้อะไรบ้างนะ ลุงข้างห้องนะครับคอศูนย์คือตัวกันบ้านนะครับ ได้มา3ใบ นะครับ แล้วก็แท็กซี่ตีเปล่านะครับอีก3ใบ แล้วก็มีไอ้ดำนะครับ นี่ไม่ใช่เลสิตนะ อีก3ใบเอ้ยไม่ใช่4เหรอ แสดงว่ามันน่าจะไปได้เวทซะเยอะนะครับ แล้วก็มีปื๊ดนะครับ เด็กติดยา3ใบ นะครับ แล้วก็มีรัตทูยผู้พิทักษ์ราชินี อันนี้น่าจะใส่กับเด็กหนูได้ป่ะ เด็กSD 08ได้มา2ใบนะครับ เจม3คอร์ส5ก็คือ เท่ากันกับคุณบึกบึนนะครับ <laughs> ไอตัวนี้น่าจะเป็นคุณบึกบึนแล้วครับ และนี่นะครับ ที่เราต้องการนะครับนั่นคือไม้เกาหลังนะ เอาไว้ตีเกียนคนนะครับ ได้มา2ใบนะ เป็น modification magic นะครับ แล้วมีบำเพ็ญประโยชน์ ทำอะไรเนี่ย ส่งอวตารกุยในห้อง1ใบ จากบนมือเราลงนรก และจั่วการ์ด2ใบนะครับ นั่นก็คือ ความเจริญแบบมีเงื่อนไขเหมือนกันนะครับ กับพลเสบียงนะ แต่คนละเงื่อนไขกัน นะ แล้วก็มีสละเพื่อนเพื่อช่วยเพื่อนนะครับ ส่งอวตารกุยนายฮอน จากมือเรานะครับ ลง หรือบนสนามครับ ลงบนนรกนะครับนำอวตาร1ใบ บนสนามกลับขึ้นมือนะครับ นั่นก็คือหนีคือยอดกลยุทธ์แบบมีเงื่อนไขอีกแล้วนะครับ ได้มา2ใบนะครับ แล้วก็มี สมชายห้องเช่าถูกๆนะครับ บวก power 2 นะอุ้ย ที่สั่งโจมตี อ๋อ คือตีออกใช่ไหม ตอนรับไม่บวกนะ ก็ดีนะ ตีแรงขึ้นนะครับ แล้วก็มี จั่วการ์ดนะครับ กุยนายฮอน จามาล แล้วก็มีครู แล้วก็มี keyword card มาเราไปกันไวๆเลยนะครับ แพ็คนี้ ชีฟเรามาดูดีกว่านะครับว่าเราจะได้ เปเปอร์หรือเปล่าอุ้ยลิกกี้ฟอยสวยนะ เหมือนจะฟอยแค่ตรงแบบตรงเนี้ยแถวๆเนี้ย เดอ อันที่จริงผมก็อยากเปิดแบบพวก BT นะ แต่ว่า พวก BT แบบที่ ใช้อ่ะ BT แบบพวกของใช้เนี่ยราคามัน ขึ้นกันโหดเกินนะครับ แล้วหายากด้วย แล้ว BT ที่ให้ P ล่าสุดก็เหมือนจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรครับ 09 เนี่ยก็ไม่มีที่เกี่ยวข้องกับเด็กสามก๊กนะที่ผมชอบ ก็เลย รับไว้ก่อน อย่างตอน CC เนี่ยผมก็ไม่ได้ PCC มาเสียดายเหมือนกัน นะครับ เตียวเซียนตอนนี้ก็แพงๆ <laughs> เตียวเซียนกระจอกเนี่ยต่างโต๊ะเนี่ย ใบธรรมดายังเป็นร้อยแล้ว นะครับ ไม่มีอะไรนะบ่นเฉยๆนะครับ มา <coughs> ต่อไป ริกกี้เพื่อนรักนะครับได้มา2ใบ นะครับ แล้วก็มี ระเบิด <laughs> Very Fat Man นะครับ ระเบิด Fat Man Little Boy ฮะ อ๋อ คือเมตตาระยะยาวแบบมีเงื่อนไข ได้มา2ใบ แล้วก็ Only One นะครับ อุ้ย ใบนี้ฟอยสวยนะ แต่ว่า ไม่ใช่ PR หรือ CBR เลยนะ ก็น่าเสียดายนะวีรบุรุษ ปากซอยนะ พาว6 คอร์ส6นะครับ แล้วก็มี กุย2ใบ ฮอน2ใบนะครับ แหมทุกตัวมีสามัคคีนะ แล้วก็นาย2ใบนะครับเนี่ยก็มีตัวเจมนะครับ คือครูภาษาไทย นะครับ ต้อง4อ่ะตัว gem อ่ะ แล้วก็มีตัวราคาถูกนะนั่นคือนักเรียนแบงค์นะอยู่ใน deck แบงค์ ของเรานะครับ ผมทำ deck แบงค์ดีไหมเนี่ย <laughs> มีทุก deck นะครับมีทุก BT เลยก็ว่าได้นะ SD ก็มี ไม่มีแค่ KD หรือเปล่านะครับ แล้วก็มีตัวราคาถูกตีแรงนะครับนั่นก็คือเด็กไม่ชอบแมลงสาบมากๆนะครับ คอส1เผา4นะครับแล้วก็มี คุณตำรวจนะครับ gem 3นะน่าจะใช้เป็นตัว gem อีกตัวนะครับ ใน SD นี้แล้วก็มีตัวฟรีนะครับ เด็กไม่ชอบแมลงสาบยังไม่มากๆนะ ตัวลงฟรีนะครับ ซีโร่หลัง ของเรานะครับ นี่ ผลประกอบการนะ <laughs> ก็ปกตินะครับมันควรจะเป็นอย่างนี้นะ เราไม่ควรไปหวังอะไรนะครับแต่ที่ผมได้ริโป้ตอนนั้นคือฟุกนะ แต่มันสวยจริงนะวีรบุรุษปากซอยนะครับจุตินะครับเมื่อนำอวตาร ถูกเชื่อมปัจจัยข้อนะครับนำกุยฮอนนาย นะครับได้สูงสุด3ใบจากนรกขึ้นมือนะครับนั่นคือ รีมือนั่นเองนะครับตัวรีมือนะ ผมต้องไปศึกษาคอมโบก่อนนะครับว่า ควรจะเล่นยังไงนะครับ วีรบุรุษ ปากซอยนะ ครับ นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณ นี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับคลิปหน้านะเราจะมาเปิด ทหารไก่ชนเขากันนะครับ นะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้านะเราจะเปิดได้ PR กันบ้างหรือเปล่าเราต้องมาดูกันนะครับมาขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปนี้ Have a good luck Have a good day ขอให้ทุกคนมีวันดีๆบ๊ายบายครับ